วันนี้ผมอาจารย์โทนี่สะท้อนกรรมนะครับ วันที่ 15 เดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ ผมจะมาปล่อยกบ พอดีวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ไปตลาดนะครับ ไปเห็น
จังหวะเลยก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำบุญพอดีเลย
กบเนี่ยทั้งหมดนอนอยู่นะครับก็เลยตั้งใจว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะเหมากบ ทั้งหมดนี้นะครับ ไม่รู้กี่ตัวเหมือนกันแต่เมื่อกี้แอบถามแม่ค้าว่า
อยากจะช่วยเพื่อสร้างทานบารมีนะครับ ผมอยากจะสะสมบุญบารมีเนี่ย
กิโลละ 180 บาท เดี๋ยวยังไงจะ
นะครับเพื่อแผ่ไปให้ลูกศิษย์ของผมทุกคนที่อยู่ในโครงการดันดวง
ซื้อไปนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะ
วันนี้ผมก็เลยตั้งใจเหมากบทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อไปปล่อย นะครับ ตรง บริเวณขุมน้ำตรงนี้จะเป็นสถานที่ของมช.นะครับ ซึ่งก็จะไม่มีใครไปจับแน่นอน แล้วก็อยู่ใกล้กับนา ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำเขาสามารถที่จะกระโดดเดินไปในนาได้เลยนะครับ ผมก็ขอฝากแม่พระธรณีแม่พระคงคาให้รับรู้นะครับ ในบารมีที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปล่อยกบกันเลยนะครับ ทั้งหมดวันนี้ผมนับได้น่าจะประมาณ 8 ตัวนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่า 8 หรือ 9 นะครับ แต่คิดว่าที่นับได้นะ8 ตัวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีน้องซ่านะครับ มายืนเป็นกำลังใจให้พ่ออยู่นะครับ คอยปล่อยกบ วันนี้ผมก็นำเขาทั้งหลายเนี่ย อย่างน้อยที่สุดผมมีความเชื่อว่าให้เขาได้ต่อลมหายใจนะฮะ อาจจะผ่านไปอีกวันหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพราะว่าสมมุติถ้าวันนี้ผมไม่ซื้อเขา 8-9 ตัวเนี่ย เดี๋ยวก็จะโดนทุบหัวลอกหนังนะครับ ก็ต้องตายในวันนี้ผมเชื่อได้นะครับ ยังไงแม่ค้าก็ต้องฆ่าเขานะในวันนี้ผมก็ได้มาทำหน้าที่ของคนคนหนึ่งที่ให้ชีวิตเขานะครับ ในสิ่งที่ผมสามารถให้ได้นะครับ เขาก็ลอยคอเห็นไหมฮะ วันนี้ผมกุศลที่ผมทำในวันนี้ ผมขอส่งผลให้กับคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้และที่สำคัญที่สุด ขอให้ลูกศิษย์ของผมทุกคนที่อยู่ในโครงการดันดวงนะครับ ขอให้ตั้งใจ นึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยและโน้มนำบุญนี้ด้วยกล่าวสาธุนะ